นี่คือคฤหาสน์ที่ผ่านการ renovate จาก Bangkok Asset มาแล้วครับ ภาพลักษณ์จะดูมีความ luxury ทันสมัย เน้นใช้กระจกมาตกแต่งทำให้เวลามองแล้วรู้สึกว่ามีความโปร่ง แต่ยังคงไว้ด้วยความหนักแน่นแล้วก็แข็งแรง นี่คือคฤหาสน์หลังใหญ่จากโครงการชลดาบางบัวทอง วันนี้ Bangkok Asset เราพาคุณผู้ชมมาที่โครงการชลดาบางบัวทองครับ และบ้านไม่สิ ต้องใช้คำว่าคฤหาสน์แล้วครับ คฤหาสน์ที่คุณจะได้ชมในวันนี้มีเนื้อที่ถึง 121 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 483 ตารางเมตร มี 2 ชั้น 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 1 ห้อง maid และ 1 ห้องอเนกประสงค์ หันทิศเหนือและเป็นหลังมุมด้วยครับ จากหน้าบ้านเราจะเห็นว่าด้านนอกจะปู slope ออกมาให้ด้วยครับ โดยใช้เป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์และพอเข้ามาจะเป็นที่จอดรถ หลังนี้สามารถจอดรถได้ 4 คันครับ โดยเป็นการจอดแบบแนวลึกทีละ 2 คัน ซึ่งด้านในสุดจะมีพื้นที่ทำเป็นชานพัก และทางเดินให้ซึ่งไม่ได้แคบเลยครับ โดยคุณสามารถเข้าบ้านจากตรงที่จอดรถได้ ที่สำคัญคือประตูบานนี้ใช้ digital door lock ด้วยครับ เพิ่มมิติในการเข้าบ้านและความสะดวกสบาย นอกตัวบ้านจะมี 1 ฟังก์ชันเสริมขึ้นมาครับ โดยส่วนนี้เป็นห้องขนาด 20 ตารางเมตร ภายในปูพื้นแกรนิโตลายหินอ่อนให้เลย และมีห้องน้ำในตัวด้วยครับ มาในธีมหินอ่อน ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้ครบพร้อม shower ถือว่าตกแต่งได้จัดเต็มตั้งแต่ห้องนี้เลย ส่วนการใช้งานจริงๆ สามารถไว้นอนได้เลย หรือจะไว้รับรองแขกก็เหมาะเช่นกันครับ ทางเข้าหลักของบ้านจะอยู่ด้านหน้าครับ เวลาเดินเข้ามาก็จะผ่านมุมสวน และพอเข้ามาทางเดินจะบังคับให้เลี้ยวซ้าย ก็จะพบกับพื้นที่ใช้งานของบ้านนั่นเองครับ ภายในดูมีความกว้างขวางและก็น่าอยู่มากครับ เราจะเห็นว่าผนังฝั่งซ้ายประมาณ 80% จะใช้เป็นกระจกบานใหญ่โปร่งๆเลยครับทำให้เปิดรับลมจากการที่เป็นหลังมุมได้แบบเต็มที่ โดยพื้นที่ทั้งหมดของตรงนี้คุณสามารถดีไซน์การตกแต่งไว้ให้เป็นมุมนั่งเล่นได้ด้วยครับ และเราจะเห็นว่าผนังภายในของที่นี่ได้ทำการปูวอลเปเปอร์ไว้ให้แล้วทั้งหลังทำให้น่าอยู่และดูอบอุ่นครับ ห้องน้ำชั้นแรกจะมีลักษณะเป็นแนวยาวครับ ภายในใช้ธีมหินอ่อนมาตกแต่งดูมีความ luxury ส่วนการใช้งานก็พร้อมครับ เพราะมีสุขภัณฑ์มาให้ครบ พร้อมให้คุณใช้งานได้อย่างเป็นสัดส่วน จุดต่อมาจะอยู่ใกล้กับห้องครัวครับ ตรงนี้มีพื้นที่ขนาด 27 ตารางเมตร ไว้จัดเป็นมุมทานข้าว ซึ่งคฤหาสน์ขนาดนี้ก็พร้อมให้เข้าอยู่อาศัยกันได้หลายท่าน การที่ห้องทานข้าวใหญ่ขนาดนี้ ถือว่าทำออกมาได้รองรับได้ตรงจุดครับ ถัดมาเป็นห้องครัว ที่นี่ใช้เคาน์เตอร์แบบแนวยาวปูด้วย top หินสีดำ เมื่อมองรวมๆแล้ว ฝั่งเคาน์เตอร์จะให้อารมณ์เหมือนมี3 texture ในจุดเดียวกันเลยครับ ทั้งหินอ่อนจากเคาน์เตอร์ ไม้จากบานปิด และเซรามิกจากโมเสก ส่วนตรงกลางห้องครัวก็กว้างจนสามารถตั้งเคาน์เตอร์ island ได้เหมือนกันครับ เปิดจากห้องครัวออกมาก็จะถึงโซนแม่บ้านแล้วครับ ก็จะมีลานซักล้างที่ใช้เป็นพื้นคอนกรีต มีห้องแม่บ้านและก็มีห้องน้ำด้วยครับ ขึ้นไปดูชั้น 2 กันบ้างครับ โดยตัวบันไดจะดูมีความคลาสสิกจากสีของเนื้อไม้นะครับ และชานพักก็จะมีถึง 2 ตอนด้วยกัน ทำให้ทางขึ้นดูมีความโอ่โถง และพอเดินขึ้นมาถึงชั้น 2 จะเจอกับโถงแนวยาว ซึ่งตรงนี้มีพื้นที่ขนาด 35.5 ตารางเมตร ใหญ่กว่าห้องนอนบ้านเดี่ยวด้วยซ้ำครับ โดยปกติแล้วที่ชั้น 2 นี้จะเป็นชั้นแห่งการพักผ่อนครับ พื้นที่โล่งๆหน้าห้องนอนแบบนี้จะเน้นไปในทางการตกแต่งซะมากกว่าการใช้งาน ซึ่งทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละครอบครัวนั่นเองครับ Master Bedroom จะอยู่ฝั่งขวาของบ้านครับ ซึ่งเป็นห้องนอนใหญ่ขนาด 38 ตารางเมตร เรียกได้ว่าคุณจัดของจำเป็นของใช้ต่างๆ มาไว้ในห้องนี้ได้อย่างสบายๆครับ โดยภายในจะแบ่งการใช้งานออกเป็น 3 ส่วนแบบชัดๆเลยครับ คือ 1 พื้นที่พักผ่อน และ 2 คือห้องน้ำ ห้องน้ำในตัวนี้ถือว่ากว้างมากครับ โดยฝั่ง shower สามารถกั้นกระจกเป็น shower box ได้เลย และยังมีพื้นที่สำหรับอ่างจากุซี่ด้วยครับ ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นโซนของโถสุขภัณฑ์กับอ่างล้างมือครับ โดยจะมีพื้นที่ไว้วางของใช้ในห้องน้ำได้อีกเยอะเลยครับ และส่วนที่ 3 ของห้องนี้ถือเป็นไฮไลท์เลยครับ นั่นก็คือระเบียงขนาดกว้างกั้นด้วยกระจก บรรยากาศจะดูมีความ luxury แบบรีสอร์ทให้คุณได้พักผ่อนที่โซนนี้ได้แบบเต็มที่ครับ ห้องนอนที่ 2 จะมีขนาด 22 ตารางเมตร โดยจะอยู่ทิศหน้าบ้านครับ โดยห้องนี้จะมีความพิเศษอยู่ที่กระจกบานใหญ่ถึง 2 ฝั่งทำให้รับแสงธรรมชาติรับลมได้อย่างเต็มที่ ส่วนห้องน้ำในตัวของห้องนี้จะเชื่อมกับโถงทางเดินด้วยครับ โดยภายในเลือกใช้โทนสีเข้มมาตกแต่งทำให้บรรยากาศมีความขรึมและดูเป็นส่วนตัว แน่นอนว่าสุขภัณฑ์ก็จัดมาให้ครบพร้อมใช้งานครับ ต่อมาจะเป็นห้องนอนที่ 3 ขนาด 14.5 ตารางเมตร ก็จัดเป็นห้องนอนได้ และห้องนอนที่ 4 จะอยู่ทิศหลังบ้านครับ โดยขนาดจะอยู่ที่ 15 ตารางเมตร ที่พิเศษคือมีห้องน้ำในตัวด้วยครับ ชลลดาบางบัวทองเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนถนนบางกรวยไทรน้อย จากหน้าโครงการสามารถเดินทางเชื่อมต่อไปยังถนนชัยพฤกษ์ได้ครับ ระยะทางจะอยู่ที่ 1.6 กิโลเมตร และสามารถเข้าสู่ถนนรัตนาธิเบศร์ตรงแยกบางพลูได้พอดี ในระยะทาง 3.8 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งตรงนั้นก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางพลู ส่วนห้างสรรพสินค้าใกล้ๆก็จะมีเซ็นทรัลเวสเกตและโลตัสบางบัวทองครับ นี่คือคฤหาสน์ขนาดใหญ่ในเรทราคาจะอยู่ในช่วง 10 ล้านบาท ซึ่งได้ทำเลที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย และการเดินทางอย่างโซนบางบัวทองครับ ท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ description ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ